สวัสดีครับ อันนี้คือวงล้อที่มีเกม Roblox ที่ผมชอบนะครับ มารวมๆกันนะครับ และถ้าผมสุ่มได้เกมไหนผมจะเล่นเกมนั้นเลย ไป ไม่ว่าเกมนั้นนะครับ ผมอาจจะแบบไม่ชอบแล้วตอนนี้ แต่ผมก็จะเล่น มาได้เกมอะไร เราเล่นเลย เกมอะไรวะ เดี๋ยวไป search ใน Roblox เลย เกมอะไรวะ Build a Boat ปะน่าจะ มาทุกคนเราเข้ามาอยู่ในเกมที่เราสุ่มมาได้ละ เกมที่เราสุ่มมาได้เมื่อกี้คือเกม Build a Boat นะ เกมสร้างเรือที่เรานะครับต้องสร้างเรือเพื่อไปเส้นชัย มาสร้างเรือกันเลย ผมว่าเรือที่ผมจะสร้างคือเรือของโจรสลัดโกโลเจอร์ไป โกโลเจอร์บ้าบอพูดผิดพูดถูก ไม่ได้พูดผิดหรอกตั้งใจพูดผิด คนอย่าง KV ไม่เคยพูดผิดบอกเลย คนอย่าง KV มีแต่ตั้งใจ การพูดผิดมีแต่แบบตั้งใจพูดผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำบั๊กทำบั๊กไม่ใช่ เราไม่ได้ทำบั๊กเราไม่ทำบั๊กมันเป็นบั๊ก นะเสาเรือไป นี่ครับเรือโกเลเจอร์ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยผิดผิดลบลบลบ ลบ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  ก็ถูกแล้วเนี่ยประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้คือผมดูแบบอยู่นะทุกคนดูแบบเรือโกโลเจอร์เลย แบบเหมือนสุดๆเหมือนวันนี้ไม่มีอีกแล้ว หยอกๆนะทุกคนผมไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูอะไรนะสร้างมั่วๆโอเค ประมาณนี้ก็ได้เราไม่อยากสร้างอะไรมากแล้วเอาระเบิดไปด้วย เอาไประเบิดทางทุกคน ระเบิดทางระเบิดทาง อันนี้คือสมบัติของโกโลเจอร์นะทุกคน เพอเจอร์ไว้เลย กล่อง อันนี้คือแบบรวยเกินก็เลยต้องทิ้งกล่องทุกคน โกโลเจอร์มันแบบรวยเกิน ทุกคนเราสร้างเสร็จแล้วเราก็ไปเลยดีกว่า เฮ้ยมีปืนใหญ่ด้วยว่ะเรือโกโลเจอร์เรือ ระดับนี้ต้องมี นี่เครื่องบิน บ้าบอไม่มีไป มีที่ไหนเราไม่เอาเวอร์วังทุกคนเราเอา แบบเหมือนโกโลเจอร์ไปเว้ยเอ้ย ไม่ใช่ละแค่สร้างก็ไม่เหมือนละ ล้มนี่ยิ่งไม่เหมือนใหญ่เลยไปทุกคนแบบภาพเร็วๆเลยนะ จบแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ยได้เงินมา32บาทด้วยวะ รวยรวยแล้วเป็นมหาเศรษฐีดูไบแล้วบ้าบอได้แค่32บาทเฮ้ยอย่าดูถูกเงิน32บาทนะ30บาทรักษาได้ทุกโรคอีก2บาทไปซื้อลูกอมโคตรรวยบอกเลยไปละ